ฮัลโหล สวัสดีกันด้วยครับ มากับผมนะครับในรายการ OpleTV นะครับ ขอไอแป๊บหนึ่ง เออ มาแล้วนะครับ วันนี้เราจะมาสอนวิธีการทำลูกตายังไงให้สวยนะครับ เป็น texture ของเกม Ultraman Fighting นะครับ Fighting ภาคอะไรแล้วแต่เลยนะครับ นี่ทำให้เหมือนแบบนี้นะครับ ซึ่งไอ้ลูกตาเนี่ยของ Ultraman Millennium นะครับ มันจะมีอยู่สองเวอร์ชันนะครับ เวอร์ชันแรกนะครับ เป็นของเอ่อโปรเจกต์อุลตร้าแมนนะครับ นี่เห็นสังเกตได้ว่าตามันจะสีน้ำเงินน้ำเงินนะครับ ส่วนเวอร์ชันที่สองนะครับ เป็นเวอร์ชันของเอ่ออุลตร้าแมนไรโชนะครับ แป๊บหนึ่งขยายให้ดู นี่ครับ ตามันจะออกฟ้าฟ้าน้ำเงินน้ำเงินนะครับ นี่ นี่คลิปแรกที่เราจะมาสอนนะครับ ก็คือ ทำให้ตานะครับ มิลเลนเนียมนะครับทำยังไงให้มันสวย มาไปเริ่มทำเลยครับ อันนี้ผมจะเอาลูกตาของมิลเลนเนียมตอน เบต้ามาก่อนนะ แต่เขาเดี๋ยวคลิปหน้าค่อยเอาของตัวเต็มมาครับ เข้าไปที่ Photoshop นะครับ ซี เอส หก เข้าดิ เออ มาแล้ว เดี๋ยวตัดไปตอนที่มันเข้ากันเลยนะครับ เพราะว่ามันน่าจะนานอยู่ อ้าว เข้ามาแล้ว ครับ มาแล้ว มาแล้ว ปรับเป็นห้าร้อยเลย ห้าร้อยไม่สะใจก็หกร้อย โอ้ เป็นพิกเซลเลยเฮีย ห้าร้อยพอ เราใช้พู่กันตัวนี้นะครับ มันไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่นะไอตัวนี้นะครับ เราก็ต้องเปิดภาพดูหลายๆครั้งนะครับ ฟ้าน้ำเงินขอบขอบครับ แล้วก็ เอาน้ำเงินนะครับมา เป็น สิบสองจุดห้า เป็นเอ้าทำไมมันสีสามวะ นะครับ ให้เรานะครับ ระบายสีน้ำเงินไปก่อน นะครับได้สีน้ำเงินแบบนี้มาแล้วแล้วก็เปิดรูปดูอีกครั้งหนึ่ง ส่วนตรงนี้มันจะเป็นสีฟ้าๆนะ ให้เราเปลี่ยนเป็นนะครับ สิบ ฟ้าแบบไหนนะ น่าจะประมาณเท่านี้ละมั้ง ลงมาอ่อยเอาลงมาหน่อย โอเคนะครับแล้วก็ลาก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  ลากลากลากนะครับลากลากไป ลากไปนะครับลาก ลากไปนะลาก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  ลากครับ ลากมา เหมือนยัง ยังไม่เหมือน เสร็จแล้วนะครับให้เราเอาสีน้ำเงินประมาณนี้ครับ มาทับต่อนะครับ แล้วก็สีน้ำเงินเข้มๆเลย มาทับข้างๆหน่อยครับ แล้วค่อยเอาสีน้ำเงินครับตรงเอ้ยสีฟ้าๆนะครับ มา โอ้ น่าจะยากอยู่นะ พอได้ประมาณนี้แล้วครับก็เอาสีฟ้า เป็นฟ้าออกเขียวๆเลยนะ มาใส่ตรงแถวๆนี้ครับ มันดูเหมือนมีไฟหน่อย มาตบใส่ขอบๆก่อนนะครับ โอเค แล้วก็ไปที่ Save As นะครับ ไปเลยโอเค โอเคไปอีกครั้งไม่ต้องเซฟหรอก เนี่ยก็จะได้ลูกตามาแล้วนะครับ แล้วเราก็จะมา มันจะเป็นลูกศรไว้ตัวเนี้ย ตามมาน้ำเงินเลย แป๊บหนึ่งนะ นะครับ พวกนี้จะเป็นเวอร์ชั่นของ เอ่อ โปรเจกต์อุลตร้าแมนหมดเลยนะ อืม มันมีแต่โมเดลอะทำไงดี นี่ไง นี่ไงของโปรเจกต์อุลตร้าแมน สะท้อนแสง สีสะท้อนแสง อ๋อ โอเค เข้าใจละ เข้า Photoshop อีกครั้งนะครับ แต่อันนี้จะ ทำของโปรเจกต์อุลตร้าแมนนะครับ ใครไม่เข้าใจตรงไหนก็ พิมพ์ถามไว้ ใต้ช่องคอมเมนต์ก็ได้นะครับ ผมอาจจะพูดไม่รู้เรื่องนะ ลิ้นพันหมดแล้วเนี่ย เอาง่ายๆก็เพิ่งตื่น จัดไปห้าร้อย นี่ครับ น้ำเงินใช่ไหม น้ำเงินเท่าไหร่วะ น้ำเงินออกฟ้าฟ้านิดหนึ่ง คือไปอีกจุดเออประมาณนี้นะ ยังไงต่อครับ สีฟ้าฟ้าออกน้ำเงินน้ำเงิน ขอดูดสีแป๊บนึงนะขี้เกียจผสมใหม่ เนี่ยครับ เอาด้านหลังเยอะๆนะครับ เออของโปรเจกต์อุลตร้าแมนด้านหลังสีฟ้าๆมันจะเยอะๆหน่อย แล้วก็ save as ไปเลยนะครับ save โอเค โอเค ปิดไป ปิดไป เนี่ยครับ เดินขึ้นมาให้ดู เหมือนไปเหมือนไม่เหมือนไปลองทำมาเองก็ได้นะครับ